สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาสังคมศึกษาระดับชั้นป .4 กับครูเปิ้ลกันบ้างนะคะ มาพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เรื่องประโยชน์ของการนั่งสมาธิค่ะ นักเรียนลองฝึกสมาธิตามครูนะคะ เท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย หายใจเข้าพุทหายใจออกโท ทำจิตใจให้ปลอดโปร่งนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรเลย นอกจากการหายใจของเรานะคะ หายใจเข้าพุทหายใจออกโท หลับตานะคะ ค่อยๆหลับตานะคะ หายใจเข้าพุทหายใจออกโท ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ปลอดโปร่งนะคะ ไม่ต้องนึกถึงอะไรเลย หายใจเข้าพุทหายใจออกโท การนั่งสมาธินะคะ มีประโยชน์อย่างไร มาดูกันเลยค่ะ 1 นะคะ ทำให้ความจำของเราดีขึ้น ทำให้เราทำข้อสอบได้คะแนนมากขึ้นด้วยค่ะ เพราะเรามีสมาธิดีขึ้นนะคะ 2. ทำให้เรามีสมาธิในการเรียน และทำให้ผลการเรียนของเราดีขึ้นด้วยค่ะ เวลาคุณครูถามอะไรก็ตอบได้ด้วยนะคะ เพราะเรามีสมาธิจากการนั่งสมาธินะคะเด็กๆ 3. ทำให้เรามีสติมีสมาธิก็จะทำให้เราฟังเพลงและร้องเพลงได้ดีด้วยนะคะ ข้อ 4 ค่ะ ทำให้เราทำงานได้ถูกต้องไม่ผิดพลาดง่ายและทำงานได้ดีด้วยค่ะ มาทำแบบฝึกหัดกันค่ะเด็กๆ ดูสิว่าใครจะทำถูกข้อไหนกันบ้างนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ข้อ 1 ค่ะ การมีสมาธิทำให้เราเป็นคนอย่างไร กอไก่ ใจร้อน ขอไข่ด่วนตัดสินใจ คอควาย ใจเย็นรอบคอบ งองู เฉยชาค่ะ นักเรียนว่าข้อไหนถูกต้องที่สุดคะ เลือกมาเลยค่ะ 1 ข้อค่ะ จดใส่กระดาษไว้ด้วยนะคะ ใครทำถูกกี่ข้อคะ นึกได้หรือยังเอ่ย ถ้าได้แล้วเฉลยข้อไหนคะ ตอบเลยค่ะ ตอบดังๆนะคะเด็กๆ เก่งมากค่ะลูก ปรบมือตัวเองหน่อย ตอบข้อคอควายค่ะ มาดูข้อ 2 กันบ้างนะคะ ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการนั่งสมาธิ ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการนั่งสมาธิค่ะ กอไก่ นั่งแล้วจิตปลอดโปร่ง ขอไข่ นั่งแล้วได้ความสงบ คอควาย นั่งแล้วได้เลขเด็ด งองู นั่งแล้วได้ความสบายใจค่ะ ข้อไหนคะนักเรียน ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการนั่งสมาธินะคะ นักเรียนเลือกมาเลยค่ะ 1 คำตอบนะคะ ได้หรือยังเอ่ย เก่งมากลูกพูดดังๆเลยค่ะ พูดให้ผู้ปกครองได้ยินเลยนะคะ ข้อไหนเอ่ย ตอบดังๆเลยค่ะ เก่งมากลูก เก่งมาก อ้าว เฉลยเลยค่ะ ตอบข้อ คอควายค่ะ ปรบมือตัวเองหน่อยค่ะ มาดูข้อ 3 กันบ้างนะคะ ข้อ 3 โจทย์มีอยู่ว่า ระหว่างนั่งสมาธิเราควรระลึกถึงสิ่งใดเป็นหลัก ระหว่างนั่งสมาธิเราควรระลึกถึงสิ่งใดเป็นหลักค่ะกอไก่พ่อแม่ ขอไข่ผู้มีพระคุณ คอควาย การเรียน งองู ลมหายใจเข้าออกค่ะ ข้อไหนคะนักเรียน ได้ฟังมาแล้วข้อไหนเอ่ย นักเรียนคิดว่ามันจะตรงกับข้อไหน นักเรียนเลือกเลยค่ะ เลือกได้หรือยังเอ่ย ถ้าได้แล้วเฉลยเลยค่ะ พูดดังๆ พูดดังๆ ถ้าตัวเองตอบถูกแล้วก็ปรบมือตัวเองด้วยนะคะ เฉลยเลยค่ะ ตอบข้อ งองูค่ะ เก่งมากค่ะลูก ปรบมือตัวเองด้วยค่ะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ การมีสมาธิระหว่างเรียนหนังสือมีผลดีอย่างไร การมีสมาธิระหว่างเรียนหนังสือมีผลดีอย่างไร เขาถามถึงผลดีนะคะ กอไก่ ครูให้คะแนนมาก ขอไข่ ครูชมเชย คอควาย มีใจจดจ่อกับเรื่องที่ครูสอน งองู ทำให้ไม่ง่วงค่ะ ข้อไหนคะนักเรียน เขียนคำตอบไว้เลยค่ะ ถ้าตอบถูกนะคะ ปรบมือตัวเองด้วยนะคะ คิดเลยค่ะ ข้อไหนเอ่ย ถ้านักเรียนได้คำตอบแล้วตอบเลยค่ะลูก ตอบดังๆเลยนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย เฉลยข้อไหนคะนักเรียน เก่งมากค่ะ ตอบข้อคอควายค่ะ มีใจจดจ่อกับเรื่องที่ครูสอนนะคะ ถ้านักเรียนมีสมาธิ นักเรียนสามารถเรียนรู้เรื่อง และก็เข้าใจในเรื่องที่ครูสอนค่ะ นักเรียนมาดูข้อ 5 กันบ้างค่ะ สถานที่ใดเหมาะแก่การนั่งทำสมาธิมากที่สุดค่ะ สถานที่ใดเหมาะแก่การนั่งทำสมาธิมากที่สุดนะคะกอไก่ห้องน้ำ ขอไข่สวนสาธารณะ คอควายโรงเรียน งองูห้องพระค่ะ มีใครเข้าห้องน้ำและนั่งทำสมาธิมีไหมเอ่ย และสวนสาธารณะล่ะคะ สวนสาธารณะมีคนพลุกพล่านใช่ไหมลูก นั่งได้ไหมเอ่ย โรงเรียนมีเพื่อนๆเยอะแยะมากมายเลย นั่งได้ไหมคะ ห้องพระ บ้านใครไม่มีห้องพระก็สามารถนั่งห้องโถงได้นะคะ เฉลยได้หรือยังเอ่ย นักเรียนคิดว่าข้อไหนคะ ถ้าได้คำตอบแล้วตอบมาเลยค่ะ สถานที่ใดเหมาะแก่การนั่งสมาธิมากที่สุดนะคะ ถ้าได้คำตอบแล้วตอบดังๆเลยค่ะ เก่งมากลูกเก่งมากพูดดังๆเลยค่ะ เฉลยเลยนะคะ มีใครยังไม่ได้คำตอบไหมคะ ให้เวลาคิดนะคะ ถ้าได้แล้วตอบเลยค่ะตอบข้อ งองูค่ะเก่งมากเลยค่ะ สุดยอดเลยนะคะเด็กๆข้อ6ค่ะการทำสมาธิจะได้ประโยชน์หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับข้อใด การทำสมาธิจะได้ประโยชน์หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับข้อใดค่ะกอไก่การแต่งกายขอไข่จิตใจ คอควายเงินทองงองูสถานที่ นักเรียนคิดว่าข้อไหนคะ การทำสมาธิจะได้ประโยชน์หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับข้อใด ข้อไหนคะลูก ตอบดังๆเลยค่ะตอบให้มั่นใจไปเลย นักเรียนคิดว่าข้อไหนเอ่ยระหว่างการแต่งกายกับจิตใจเงินทองและสถานที่ เก่งมากเลยตอบดังๆลูก ได้คำตอบแล้วถ้าถูกปรบมือตัวเองด้วยนะคะตอบข้อไหนเอ่ยตอบข้อขอไข่ค่ะเก่งมากลูกเก่งมาก ต่อไปมาดูข้อ7กันบ้างค่ะข้อ7นะคะการมีสมาธิช่วยในการร้องเพลงได้อย่างไร การมีสมาธิช่วยในการร้องเพลงได้อย่างไร กอไก่ช่วยให้มีสติจดจำทำนองและเนื้อเพลงได้ขอไข่ช่วยให้มีคนฟังมากคอควายช่วยให้ผู้ฟังเอ็นดูงองูช่วยให้มีเสียงที่ดีค่ะนักเรียนคิดว่าข้อไหนคะถ้านักเรียนมีสมาธินะคะจะช่วยในการร้องเพลงได้อย่างไร นักเรียนเลือกคำตอบเลยค่ะข้อไหนเอ่ยถูกที่สุดเพียงคำตอบเดียวนะคะ เก่งมากลูกพูดดังๆเลยค่ะเก่งมาก ถ้าตัวเองตอบถูกแล้วปรบมือตัวเองด้วยนะคะ ได้หรือยังเอ่ย เก่งมากลูกคิดดังๆเลยค่ะ ได้คำตอบหรือยังไหนใครยังไม่ได้คำตอบ ให้เวลาคิดลูกให้เวลาคิดเร็ว เก่งมากเลย ข้อไหนคะ เก่งมากเฉลยแล้วนะคะ ใครจะถูกบ้างเอ่ยเก่งมากค่ะลูก1 2 3เฉลยค่ะตอบข้อกอไก่ค่ะเก่งมากลูกปรบมือตัวเองด้วยค่ะ มาดูข้อสุดท้ายกันบ้างนะคะข้อ8ค่ะการนั่งสมาธิอย่างไรที่ไม่เหมาะสมการนั่งสมาธิอย่างไรที่ไม่เหมาะสมนะคะกอไก่พูดคุยขณะทำสมาธิขอไข่อยู่ในอาการสำรวมคอควายไม่หยอกล้อกันงองูนั่งในที่สงบเงียบค่ะ ข้อไหนเอ่ยคิดได้หรือยังคะ ถ้าได้คำตอบแล้วพูดออกมาดังๆเลยค่ะ ตอบมาเลยตอบข้อ กอไก่ค่ะ เก่งมากลูกเก่งมากปรบมือตัวเองด้วยค่ะ มานับซิว่าตัวเองได้กี่คะแนนกี่ข้อคะ ถ้าถูกทุกข้อ แสดงว่าเก่งมากเลยนะคะ สุดท้ายแล้วครูเปิ้ลขอบ๊ายบายลาแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงขอให้นักเรียนลองนั่งฝึกสมาธิกันนะคะ ถ้านั่งได้แล้วนักเรียนจะมีสมาธิมากขึ้นนะคะเด็กๆ ค่ะสำหรับวันนี้ครูเปิ้ลขอกล่าวคำว่า สวัสดีและก็บ๊ายบายนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ